You're listening to The Summary.
เคยสงสัยกันไหมคะว่าเอ่อภัยธรรมชาติแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันจะสามารถพลิกภูมิทัศน์การเมืองของทั้งประเทศได้เลยเหรอคะ ในเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นนี้ค่ะ กับมหาอุทกภัยหาดใหญ่ปี สองห้าหกแปด และผลกระทบที่มันสั่นคลอนเสถียรภาพของรัฐบาล สี่ เดือน ของนายกอนุทินชาญวีรกูล ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากทั้งงานวิจัย โพลแล้วก็กระแสในโซเชียลมีเดียเลยค่ะ
ครับ คือประเด็นมันน่าสนใจตรงนี้ครับว่า รัฐบาลชุดนี้เนี่ยถูกมองเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจที่เน้นนโยบายแบบเอ่อที่เรียกว่า quick win
Quick Win
ใช่ครับ คือตั้งใจจะอยู่ไม่นาน เน้นโครงการที่เห็นผลง่ายๆ ได้ใจคนเร็วๆ แต่พอมาเจอวิกฤตที่มันต้องใช้การวางแผนระยะยาวอย่างน้ำท่วมใหญ่เนี่ย ระบบมันเลยรวนไปหมดเลยครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าเป็นรัฐบาลที่สร้างมาเพื่อวิ่งระยะสั้นๆ แต่กลับถูกบังคับให้ลงวิ่งมาราธอนแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วสเกลของมหันตภัยครั้งนี้มันหนักขนาดไหนอะคะ
โห ข้อมูลที่เราเจาะลึกกันมาเนี่ยมันบอกชัดเลยครับว่า นี่ไม่ใช่น้ำท่วมตามฤดูกาลปกติ ปริมาณฝนที่หาดใหญ่กับปัตตานีตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าทุบทุกสถิติในรอบหลายสิบปี
ทุบสถิติเลยเหรอคะ
ครับ อัตราการไหลของน้ำนี่พุ่งไปถึง สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งถ้าเทียบกันแล้ว มันมากกว่าตอนน้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สอง เท่าตัว
สองเท่าเลย
ใช่ครับ มันคือสัญญาณเตือนของวิกฤตโลกร้อนที่มาถึงหน้าบ้านเราจริง ๆ แล้ว
ตัวเลขนี้น่าตกใจมากเลยนะฮะ แต่ที่น่าจะสะเทือนใจกว่าคือผลกระทบต่อชีวิตคน ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน แต่ภาพจำที่คนพูดถึงกันเยอะมากคือภาพคนปีนเสาไฟฟ้าหนีน้ำ
ใช่ครับ ภาพนั้นเลย
มันเลยไม่ใช่แค่ภาพน้ำท่วมธรรมดา แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ว่ารัฐอาจจะล้มเหลวในการปกป้องชีวิตพวกเขานะคะ
ถูกต้องเลยครับ และไอความรู้สึกว่ารัฐล้มเหลวตรงนี้แหละครับ ที่มันถูกขยายผลอย่างรวดเร็วมากในโลกออนไลน์ จนกลายเป็นสงครามข้อมูลย่อมๆเลย คือภาพลักษณ์ที่มันเกิดขึ้นมาพรรคประชาชนที่เป็นฝ่ายค้านตอนนั้นนะครับ เขาตั้งเอ่อ War Room
วอลลุ่มภาคประชาชนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นภาคประชาชนเลย ใช้เทคโนโลยีใช้ข้อมูลดาวเทียม ประสานงานกับอาสาสมัครแบบทันที มันทำให้การบริหารจัดการของภาครัฐที่ยังเป็นแบบเดิมๆอะครับ
ก็เลยดูช้าไปเลย
ช้าไปถนัดตาเลยครับ กลายเป็นภาพคู่ตรงข้ามที่แบบชัดเจนมากระหว่างผู้นำยุคใหม่กับผู้นำในภาวะวิกฤต
เท่ากับว่าฝ่ายค้านไม่ได้แค่ลงพื้นที่ช่วยคน แต่กำลังสร้างแบรนด์ความสามารถของตัวเองขึ้นมาแข่งในสนามที่รัฐบาลกำลังพลาดพอดี แล้วคำพูดของคุณอนุทิน ที่บอกว่าคะแนนนิยมตกได้คะแนนเท่าไหร่ก็สาธุ อันนี้ก็เหมือนราดน้ำมันเข้ากองไฟเลยนะคะ
เป็นการสื่อสารในภาวะวิกฤตที่ผิดพลาดอย่างแรงเลยครับ และที่น่าทึ่งคือโพลสำรวจก็ออกมาตรงกับกระแสในโซเชียลเป๊ะๆครับ
อ๋อเหรอคะ
สวนดุสิตโพลชี้ว่า คะแนนนิยมตัวนายกเนี่ยต่ำกว่าคะแนนของรัฐบาลโดยรวมด้วยซ้ำ ในขณะที่นิด้าโพลในภาคใต้กลายเป็นว่า คะแนนนิยมของคุณอภิสิทธิ์เวชาชีวะ กลับมานำ
อ้าว กลับมานำเลย
ใช่ครับ มันสะท้อนว่าคนใต้อาจจะกำลังโหยหาทางเลือกที่ปลอดภัยที่พวกเขาคุ้นเคยอีกครั้ง
ภาพการเมืองก็เรื่องหนึ่งนะคะ แต่สำหรับคนในพื้นที่พอน้ำลดแล้วเนี่ย อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของปัญหาอีกรอบ โดยเฉพาะเรื่องการเยียวยา
ปัญหาใหญ่ตามมาทันทีครับ เรื่องเงินเยียวยา เก้าพัน บาทต่อครัวเรือน ฟังดูเหมือนจะดี แต่กลับไปติดกับดักที่เรียกว่าระบบราชการที่เป็นอุปสรรค ก็คือบังคับให้ผู้ประสบภัยต้องใช้เอกสารตัวจริงเพื่อยืนยันตัวตน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ คือให้คนที่บ้านเพิ่งจมน้ำไปหาเอกสารที่จมไปกับน้ำเนี่ยนะคะ มันฟังดูไม่ค่อยเข้าใจสถานการณ์จริงเลย
ใช่ครับ มันสะท้อนความล้มเหลวของการปฏิรูประบบราชการดิจิทัลอย่างสิ้นเชิง ที่แย่กว่านั้นคือ ยังมีข้อกล่าวหาเรื่องทุจริตสวมสิทธิ์รับเงินเยียวยาอีก
โห
ยิ่งทำลายความเชื่อมั่นที่เหลือน้อยเต็มที ซึ่งท่ามกลางวิกฤตศรัทธานี้ รัฐบาลก็เลยต้องปล่อยหมัดเด็ดสุดท้ายออกมา
ก็คือโครงการคนละครึ่ง plus นั่นเอง
ถ้าเรามองในภาพใหญ่ทางการเมืองนะครับ มันชัดเจนว่าเป็นการใช้งบประมาณก้อนใหญ่ เพื่อหาเสียง
ในช่วงโค้งสุดท้าย
ใช่ครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายจริง ๆ เพราะโครงการถูกออกแบบมาให้สิ้นสุดปลายเดือนธันวาคม ก่อนกำหนดการยุบสภาในเดือนมกราคมแค่ไม่กี่สัปดาห์เอง เหมือนเป็นความหวังสุดท้ายที่จะพยุงคะแนนนิยมเอาไว้
ฟังดูทั้งหมดแล้วเหมือนว่าตัวภัยพิบัติเป็นแค่ตัวจุดชนวนนะคะ แต่ความเสียหายทางการเมืองที่แท้จริงเนี่ย มันเกิดจากปฏิกิริยาของรัฐบาลเอง เราควรมองเรื่องนี้ยังไงดีคะ
มองได้ว่ามหาอุทกภัยครั้งนี้ไม่ได้สร้างแค่ความเสียหายทางกายภาพครับ แต่มันเหมือนไปเปิดเปลือยรอยร้าวของทุกอย่างเลย ทั้งระบบบริหารจัดการภาครัฐ ภาวะผู้นำ และก็ความเชื่อมั่นของประชาชน สิ่งที่น่าคิดคือ ปฏิกิริยาของรัฐบาลอาจสร้างความเสียหายทางการเมืองได้มากกว่าตัวภัยพิบัติจริงๆเสียอีก
และมันก็เหมือนเป็นการสับไพ่การเมืองใหม่ทั้งหมด โดยเฉพาะในสนามเลือกตั้งภาคใต้ที่การแข่งขันสูงอยู่แล้ว พรรคประชาธิปัตย์ที่เคยซบเซาก็มีโอกาสฟื้นคืนชีพ
ครับผม
ส่วนฝ่ายค้านก็ได้พิสูจน์ฝีมือ ขณะที่พรรครัฐบาลก็ต้องเจอกับศึกหนักของจริง
วิกฤตครั้งนี้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดนะครับ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันเร็วขนาดนี้ และภัยพิบัติก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ บททดสอบที่แท้จริงของรัฐบาลอาจไม่ใช่แค่นโยบายสวยหรู แต่มันคือความสามารถและความเข้าอกเข้าใจในยามที่ประชาชนอ่อนแอที่สุด บางทีการเลือกตั้งครั้งหน้าอาจจะไม่ได้วัดกันที่คำสัญญา แต่วัดกันที่ความไว้วางใจที่ว่า ใครคือที่พึ่งได้จริงเมื่อน้ำมา